ดีดหลอด สวัสดีชาวแก๊ง หลอดที่ใช้คือหลอดไซส์ปกติต้องรูใหญ่แบบนี้นะครับ แต่ว่ายาวหน่อย ปกติดีดหลอดเนี่ยจะใช้ สอง คนในการเล่นนะครับ คือคนหนึ่งพันแล้วก็อีกคนหนึ่งดีด แต่วันนี้จะมาสอนดีดหลอดโดยใช้แค่ สอง มือครับ ต้องพูดรำทำเพลงครับ เริ่มเลย ขั้นตอนที่ หนึ่ง จับปลายหลอดทั้งสองด้านนะครับ จากนั้นเนี่ยเอามือขวาของเราดันไปทางด้านหน้า แล้วก็เริ่มพันครับ ขั้นตอนถัดไปคือเอานิ้วกลางกับนางเนี่ยมาคีบไว้ ขั้นตอนสุดท้ายคือเอามือขวาของเราเนี่ยเตรียมดีดเข้าไปตรงกลางหลอดนะครับ Fuck นี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีครับ ก็ระวังไว้นะครับ ถ้าหากว่าดีดแป๊กแล้วหลอดมันจะดีดไม่ได้อีกเลย หลอดที่สองครับ จัดไป ล็อกไว้ให้แน่นนะครับ แล้วเราก็ดีดครับ โอ้ สุดยอด ชาวแก๊งดูครับ มันก็จะขาดไปเลยครับ ตรงกลางที่ดีดไปเมื่อกี้ คลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ